ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผม อ่าร้านค้าที่ขายดีประจำ เดือนนะครับผม อ่าก็คือร้านนี้ครับผม ขายไก่เขย่านะครับผม ขายไก่เขย่านะครับผมแล้วก็ขายอ่า เฟรนช์ฟรายทอดนะครับผมขายดีแห้งนะครับผมเนี่ย ขายยี่สิบบาทนะครับผม ดูครับนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม ที่เจอกันทุกตลาดนะครับผมตลาดนี้เป็นเป็นขายดีแห้งครับตลาดนี้นะครับ ครับผม ประจำเดือนนะครับผมที่นี่ผมที่เอ่อ ท้ายร้านไหนที่ขายดีนะครับผมประจำเดือนนะครับผม ให้พี่ให้น้องเมื่อว่าเป็นอาชีพอะไรที่เขาเจ้าค้าขายมันนะครับผมเป็นค้าเป็นขายอู้พิตามันเนี่ยนะครับผมเป็นตัก ตักวุ่นวันวุ่นวันอยู่นะครับผมคนเขาแถวนะครับผมซื้อครับผมเนี่ยขายดีครับผม ทางแฟนเพิ่นก็ ยากลูกน้อยนะครับผมเมียมันขายทั้งหน้านะครับผม ขายใกล้ๆกับร้านผมนี่แหละครับผมร้านของไอวิทย์นี่นะครับแต่ว่า น้องเพิ่นขายดีนะครับผมก็เลยมาถ่ายร้านน้องเพิ่นนะครับพอ พอได้เบิ้งนะครับผม อ่า นี่ครับที่คือเห็นในเบิ้งนะครับผมเป็นอาชีพที่แบบว่า บางคนอาจจะเคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่า มองนี้เป็นตลาดที่หนึ่งนะครับผมที่เป็นขายดีเพราะว่ามันเป็นตลาดที่เป็นล็อกนะครับผม เป็นล็อกเนี่ยนะครับผมมันเป็นไก่เขย่านะครับที่หน้าร้านเพราะเนี่ยเป็นป้ายที่ เป็นร้านเขียนในห้องเบิ้งนี่แหละครับผมข้างหน้าไก่เขย่านี่นะครับไก่เขย่าครับผมไก่ปอบไก่หยังนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเบิ้งเอานะครับ เป็นขายดีแห้งครับผมตักผสมไอ้ ใส่แทบจะบ่ทันเลยนะครับผมพี่น้องเบิ้งเอาครับ ครับผมเป็นไอ้เป็นกระถาเอาครับผม ขายดีนะครับร้านนี้ครับ ผมก็สิท้ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งตลอดว่าร้านไหนที่เพิ่น ขายดีนะครับผมต่อไปนะครับเพราะว่าผมให้เกี่ยวกับตลาดอยู่แล้ว เห็นนี่นะครับผมนี่นะครับป้ายเพิ่นครับสุดยอดแล้วครับป้ายเพิ่น นี่ครับคนกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับร้านเพิ่นนะครับผม ผมช่องอวิทยูทูบนะครับผมสิท้ายทุก อ่าร้านเลยนะครับผมที่ผมมาในตลาดนะครับดูครับคนถ่า ในร้านเพิ่นก็จะเป็นหลายนะครับผมบรรยากาศนี่นะครับ ขายดีนะครับ ผู้แฟนเพิ่นก็ทอดนะครับผมทอดอยู่ฟังทั้งหนึ่ง ผมก็สิถ่ายลบไปลบมาอยู่นี่ครับให้ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นขายดีคักปานใดนะครับผมนี่ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เพิ่นก็ขายของเพิ่นไปเรื่อยๆแต่ว่าดูที่ว่าจะขายดีนะครับผม ขายดีเป็นประจำเลยครับผมในตลาดก็จะมีเสียงดังเสียงเพลงเสียงหยังเนี่ยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคปานใดนะครับผมแต่ว่าบางทีการทอนเงินทอนหยังก็ยากนะครับผมนี่ครับเพิ่นขายดีแห้งนะครับ บรรยากาศแบบนี้ที่เราเห็นนี่นะครับ ครับผม ค่ะเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะครับผม ขายดีครับ ขายดีแห้งครับบรรยากาศแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะครับผมซื้อกินเล็กน้อยก็กินคือกัน บางคนก็ซื้อไปฝากลูกฝากเต้านะครับซื้อไปฝาก น้องฝากนุ่งก็มีนะครับผม นี่ครับบ่พอลูกอ่อนอุ่มมาเนี่ยครับผม เพิ่งลูกหน่อยนะครับผมโอ้ยสุดยอดเพิ่นนะครับผม <laughs> ขายดีแห้งนะครับผมบุญก็ยากลูกน้อยขนาดว่ายากลูกน้อยเพิ่นยังขายดีนะครับ ถือว่าโอเคของเพิ่นอยู่ นะครับร้านของเพิ่นนะครับ บรรยากาศมันก็ได้อยู่ นะครับผมบ่ฮ้อนปานใดนะครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ถือว่า นี่ครับโอ้ยงามเพิ่นทอดเป็นไฟทอดไก่เขย่านะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับมีแต่งามๆเลย เป็นไฟไก่เขย่า นะครับผม ทอดปักหลายนะครับผมทีละสองสามถาดสามถาดครับผมตามที่ผมเบิ่งนะครับผม มันขายดีแห้งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผม เป็นอ่าอีหยังนะครับผมผมสิ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ว่าถ้าเป็นโอกาสหน้านะครับผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เก่านะครับผมแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมโอกาสหน้านะครับผมพอกันใหม่อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ